สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ เก่าวิโรโฟโมแล้วก็ทีมงานของ Motorsport Live ครับ การแข่งขัน MotoGP แล้วครับ ก็ผ่านในรอบ TissotSprint ลงไปเรียบร้อยแล้วสนามแรกที่กาตาร์นะครับ ในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่เราจะได้เห็นเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นแล้วครับ นักแข่งหลายคนค่อนข้าง safe ดังนั้นเดี๋ยวพาทุกท่านไปติดตามผลและก็รายละเอียดต่างๆของการแข่งขัน TissotSprint ที่มีขึ้นที่ลูเซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตในประเทศกาตาร์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ นี่ครับ การแข่งขันรอบ sprint ครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ สนามครับแข่งกันช่วงกลางคืน 5 ทุ่มของคืนวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทย ยางครับที่มิชลินป้อนมาให้ครับก็แน่นอนครับยางหน้าเนี่ยเป็นยาง3 compound soft medium hard นะครับยางหลังเป็น soft medium ครับแล้วก็ medium ที่อยู่ในส่วนยางหลังเนี่ยเป็นยางแบบ asymmetric นะครับแก้มยางฝั่งขวาก็จะมีความแข็งกว่าแก้มยางฝั่งซ้ายครับนี่ครับช่วงนำรถเข้ามาครับ Sighting Lab สวยมากครับสนามลูเซลสีเป็น RGB เลยครับคอเกมน่าจะชอบ นี่ก็เป็นทางด้านของเอเนบัสเซนีนี่ครับออกตัวจากแถวหน้าครับนักแข่งจากดูคาติเลโนโวทีมแบรดบินเดอร์ครับอยู่ใน grid ที่ 4 KTM ครับมาร์คมาเกสครับออกตัวใน grid ที่ 6 ครับอยู่ภายใต้รถดูคาติ หลายคนจับตาดูว่าการออกสตาร์ทครั้งแรกของเขากับการแข่งขันภายใต้รถแข่งดูคาตินั้นจะเป็นอย่างไร มาดู grid start กันหน่อยนะครับ แถวหน้าครับมีฮอเก้มาตินครับตามด้วยอาเลส เอสปาการโรครับและก็ตัวของเอเนบัสเซนีครับแถวที่ 2 ครับ grid ที่ 4 เป็นแบดบินเดอร์5ฟรานเชสโกมาเนยาแล้วก็ 6 ครับมาร์คมาเกสแถวที่ 3 มาครับมีฟาบิโอดิเจนอันโตนิโอครับเปโดคอสตา rookie จากแคสแคสเทคทวาครับ 9 เป็นอเล็กมาเกสครับ grid ที่ 10 ครับเมนของมาริเบียเลสตามด้วยแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ราอูเฟรนันเดส 13 ครับเป็นของโยฮันซาโก้ 14 มิเกลเลราแล้วก็ 15 มาโกเบเซกี้ครับ grid ที่ 16 ครับฟาโบกอตราโรขนาบข้างด้วยโจวันเมียแล้วก็ออกุสโซเฟรนเดสครับ grid ที่ 19 ครับทากานาคามิอเล็กซ์รินลูก้ามาเรนีแล้วก็ปิดท้ายด้วยแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ใน grid ที่ 22เอาละครับมาดูครับตัวเลือกยางส่วนใหญ่ครับหลังก็ใส่เป็น medium แล้วครับแถวหน้าเนี่ย medium medium หมดเลยครับมีแค่แจ็คมิลเลอร์เท่านั้นที่เลือก soft medium ครับ เอาละครับ warm up lap ออกไป ช่วงของการแข่งขันครับเริ่มต้นขึ้นครับ TissotSprint นี่ครับออกตัวฮอเก้มาตินครับทำได้ดีครับ ออกจาก pole แล้วขึ้นมานำได้เลยครับแบรดบินเดอร์พยายามจะสอดแทรกขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จ แข่งกันทั้งหมด 11 รอบสนามครับมาตินขึ้นนำตามด้วยบินเดอร์แล้วก็อาเลชครับแถวหน้าเหมือนเดิมครับ บาเซนี่บัญญาย่าแล้วก็ตัวของมิลเลอร์เนี่ยตามอยู่ครับ เอเนบาเซนี่ตกไปอยู่ในอันดับ 4 ครับโดนอาเลชเอสปาโกโรแซงผ่านขึ้นมา มีแบรดบินเดอร์ที่ทำได้ดีในช่วงแรกครับ นี่เป็นจังหวะของมาร์คมาเกสครับบี้กันกับฟาบิโอดิจิอันอันโตนิโอได้ครับในช่วงแรกมันมากครับคู่นี้ แบรดบินเดอร์พยายามที่จะไล่ครับแต่ ไล่ติดได้อะแต่ไม่มีจังหวะแซงครับ มาร์คมาเกสครับในกลุ่มกลางบี้กันมันมากครับกลุ่มที่ชิงอันดับ 6 7 8 ขึ้นไปครับ ก็จะมีแจ็คมิลเลอร์มีมาร์คแล้วก็ ดิกเจียรวมไปถึงอเล็กมาเกสน้องชายของเขา ขณะที่เปโดรคอสตาครับ บี้อยู่ในกลุ่มกลางครับจังหวะนี้ไล่ตามแจ็คมิลเลอร์อยู่ มิลเลอร์ช่วงแรกดีนะครับแต่ก็ค่อยๆแผ่วลงไปเรื่อยๆแล้วก็ขณะที่เหลือ 9 รอบครับ sector ที่ 3 ธงเหลืองครับฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอนั้นพลาดล้มไป ช่วงแรกผลงานดีมากครับ แต่ก็พลาดล้มไปตรงนี้น่าเสียดายครับดิกเจีย นี่ครับโอ้แล้วดูเหมือนจะเจ็บนิดนึงด้วยครับลุกไม่ขึ้นเลยครับฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอ จังหวะที่โค้ง 10 ครับโค้งซ้ายแล้วท้ายมันสะบัดเล็กน้อยครับตัวเขาดีดขึ้นไป ร่วงลงมาจากรถครับ ฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอครับ ส่วนคนนี้ครับ จีจี้ดาลินยา หนึ่งในบอสของดูคาติครับก็ลุ้นอยู่ครับ ดูเรื่อง performance ของรถดูคาติทุกคันเลย นี่ครับจังหวะที่ไล่บี้กัน โค้ง 16 ครับมาร์คมาเกส ไล่แซงเอเนียวัสเซนี่ได้ครับ แล้วก็ขึ้นมาได้ครับ จังหวะนี้ ขณะที่ มาร์คมาเกสเองครับก็ค่อยๆไล่บี้ขึ้นไปครับ แซงผ่านตัวของ อาเลส เอสปาการโรขึ้นมาด้วยครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปจ่อท้ายของ ฟรานเชสโกบัญญายาด้วย แล้วดูครับจีจี้ไดลินยาเนี่ยกล้องจับบ่อยมากครับแล้วตัวเขาเองก็ดูเหมือนจะครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ดีครับมาร์คมาเกสช่วงท้ายเนี่ย เหมือนตัวเขาเองจะยังไม่ค่อยคุ้นกับรถแข่งดูคาติเท่าไหร่การบริหารยางต่างๆเนี่ยก็ดูจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางครับยางหมดเร็วครับ มาร์คมาเกสเร็วกว่าเปโก้ด้วยครับในหลายๆรอบครับ แต่แซงไม่ได้ และพอแซงไม่ได้ครับมีจังหวะที่มาร์คมาเกสนั้นพลาดครับกลับเข้ามา แล้วการเดินคันเร่งต่อเนื่องมันไม่ดีพอครับโดนอาเลส เอสปาการโรแซงต่อครับโค้งซ้ายตรงนี้ ช่วงที่เหลือ4รอบสนาม และเรสไม่หยุดแค่นั้นครับขยับมาขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งบนโพเดียมของ TissotSprint ได้ครับแซงผ่านแชมป์โลกครับฟรานเชสโก บานายาขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 นี่ครับ เปโก้จะเอาคืนน่ะแต่ไม่ไหวครับ โดนแซงครับจังหวะนี้ สุดท้ายก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ได้ครับอเลช ยอดเยี่ยมจริงๆครับ แต่การจะไล่ขึ้นมาทันกลุ่มหน้าก็ไม่ไหวแล้วครับอเลช ก็นี่ครับฮอเก้มาตินขี่ดีจริงๆครับออกสตาร์ทจากตำแหน่ง pole แล้วก็ม้วนเดียวจบเลยครับเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ตามด้วยแบรดบินเดอร์แล้วก็อาเลช เอสปาการโรครับ เป็นชัยชนะในรอบ TissotSprint ครั้งที่ 10 ของฮอเก้มาตินเข้าไปแล้วนะครับถ้ารวมกับการแข่งขันในปีที่ผ่านมาครับอันดับที่ 2 เป็นของแบรดบินเดอร์ครับรับเหรียญเงินไป และก็เหรียญทองแดงอันดับ 3 ครับอาเลช เอสปาการโรครับ นี่คือผลการแข่งขันครับมาสรุปกันหน่อยหนึ่งฮอเก้มาตินครับชนะไปครับด้วยเวลารวม2นาที 41.287 ครับตามด้วยแบรดบินเดอร์อันดับที่ 2 ตามอยู่จุด548ครับ อันดับที่ 3 เป็นอาเลช เอสปาการโรครับตามอยู่จุด729 อันดับที่ 4 ฟรานเชสโก บันไดยาครับ ไม่ได้ขึ้นโพเดียมประเดิมในรอบ sprint นะครับอันดับที่ 5 มาร์ค มาเกสครับก็แสดงให้เห็นหลาย ๆ อย่างในสนามนี้ครับว่าการกลับมาขี่ในรถที่ดีขึ้นมานะครับเขาก็มีลุ้นที่จะต่อสู้กลุ่มหน้าได้ อันดับที่ 6 เอเนบัสเซนีครับอันดับที่ 7 อเล็กมาเกส 8 เป็นเปโดคอสตาครับเริ่มต้นได้ดีครับเก็บแต้มมาได้ด้วยครับ อันดับที่ 9 มาริเวียเลสครับเป็นคนสุดท้ายที่เก็บแต้มไปได้กับการแข่งขันในรอบ TissotSprint นะครับได้ไป 1 แต้ม แล้วก็อันดับที่ 10 แจ็คมิลเลอร์ครับ 11 เป็นของมาโกเบเซกี้ครับ 12 ไฟโบกวาตาราโรครับ 13 14 เป็นนักแข่งจาก Trackhouse Racing ครับมิเกลเลราแล้วก็ราอูเฟร์นันเดส 15 โจอันเมีย 16 โยฮันซาโก้ครับอันดับที่ 17 อเล็กซ์รินครับ 18 เป็นออกุสโตเฟร์นันเดส แล้วก็กลุ่มหลังครับ มีทางด้านของ19 ทากากินะครับมิครับ 20 ฟังโกโมเมลี่แล้วก็อันดับที่ 21 เป็นของลูก้ามารินีครับ ไม่จบการแข่งขันก็เป็นฟาบิโอ ดิเจียนันโตนิโอครับที่ล้มไปตั้งแต่ในรอบที่ 3 ครับน่าเสียดายครับดิเจีย คะแนนสะสมครับฮอเก้มาตินขึ้นนำได้ก่อนมี 12 แต้มครับ ตามด้วยบินเดอร์แล้วก็อาเลเชสปาการโรครับมีคนละ 9 คะแนนแล้วก็ 7 ครับ อันดับที่ 4 ฟรานเชสโกมานายา 5 มาร์คมาเกสครับ 6 บัสเซนี่ 7 อเล็กมาเกส 8 เปโดคอสตานะครับอันดับที่ 9 เป็นมาริกเบียเลส คะแนนสะสมประเภทผู้สร้างครับรถแข่งดูคาติ GP24 แล้วครับนำอยู่ดูคาติมี 12 แต้มครับตามด้วย KTM แล้วก็ Aprilia ขณะที่ Honda กับ Yamaha ไม่สามารถเก็บแต้มได้จาก TissotSprint ในสนามนี้ครับ นักแข่งจากทีมอิสระครับ ที่คะแนนสะสมนำอยู่ก็เป็นฮอเก้มาติน มาร์คมาเกส อเล็กมาเกส แล้วก็เปโดคอสตาครับที่มีแต้มครับ นั่นก็เป็นรายละเอียดของการแข่งขันแล้วครับในรอบ TissotSprint ซึ่งก็แน่นอนว่าถือว่าเป็นหนึ่งใน race ที่น่าสนใจอย่างมากแล้วครับ กับการแข่งขันใน วันพรุ่งนี้นะครับในรอบ main race ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ ช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับมาติดตามกันดูถ่ายทอดสดทาง True Vision Sport TV นะครับตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับกับการรายงานในชิ้นหน้าตอนนี้ผมกาวิโรจน์ พรหมวงศ์ทีมงาน Motorsport Live ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
New Honda Giorno Plus
สไตล์โดดเด่น เห็นแล้วสะดุดตายิ่งกว่า
Up look แฟชั่นจะ modern หรือวินเทจก็ปรับเปลี่ยนได้ตามยุคสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร และออกไปให้โลกจดจำ
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.